เชื่อต้องไปเซตไมค์อะไรอีกที
มาครับ เริ่มเกมที่สอง Loading เดี๋ยวรอบนี้คิดว่าต้องเปลี่ยนกลยุทธ์นะ To Battle คืออยู่เฉยๆ
อืม
แล้วก็เข้าไปถึงจุดแล้วอยู่เฉยๆ แล้วดักยิงนะ
ครับ
อันนี้คืออะไร ให้เลือกตัวเหรอ ห้าวิ
อะไรเนี่ย Prod
มาแล้ว
no
อ๋อ รถคันแรกของเรามันจะวิ่งเร็วนี่ไง อ้าว ติดอีก
มันไม่ต้องเป็นรถคันแรกครับเชอร์มันอยู่ที่สถานะของรถ
ว้าว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวตามเพื่อนไปก่อน
รถถังสู้รถถังรถถังกลางกับรถถังหนักอะเชอร์
อ่าฮะ ยังดูแผนที่ไม่ค่อยเป็นเลย คือเรา เราต้องไปตรงสีแดงใช่ไหม ธงสีแดงเนี่ย
ถ้าเชื่อจะดูแผนที่เชื่อกด M ค้างเชื่อตอนเชื่ออยู่ในเกมอ่ะเชื่อกด M ค้างตัว M ค้าง
อ่าฮะ
กดตัว M ค้างแล้วมันจะขึ้นแมปขึ้นมา
อ่า เท่ากับว่าเนี่ยเราไปเหมือนว่าเราจะไปผิดผิดทางยังไงก็ไม่รู้
เห็นไหมเชื่อ แล้วเชื่อเกิดมาอย่างเนี้ย
เกิดมาแล้ว ใช่เนี่ยเราไปผิดทาง
โอ้เชื่อไปนู่น
เราต้องไปอีกทางหนึ่ง ต้องข้ามสะพาน ใครมาชนหลังแล้วนี่ เราต้องข้ามสะพานไปหาศัตรู นี่ไง ต้องข้ามสะพานตรงนี้
เดี๋ยวผมตามไป
เราวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านก่อน
เดี๋ยวผมตามไปเชื่ออีกร้อยหกสิบเมตร
เออ โอ้ใส่ทีม ทำไมเราชนตึก เอาล่ะ
ไม่ดีผมเป็น
นั่นไงฝั่ง B
มองขวาแล้วจะเห็นผมมองหลังเลย
B มันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราออกจากหมู่ตึกนี้ก่อน ออกไม่ได้ <laughs> หลงทาง อุ้ย กำแพงชนได้แล้ว อ่า เพิ่งรู้ อ่ะ ชนออกไปเลย ไป โอ้โห มีเครื่องบินนะครับ หยุดสต็อปครับ ลงน้ำ เดี๋ยวตายฮะ
Fuck the
นี่ไงสะพาน นี่ไง อ่า ต้องข้ามสะพานก่อน
เอ้ยรถถัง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 โอ้ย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 
เราต้องข้ามสะพาน
เอ๊ะไม่ผมโดนยิง
โดนยิงแล้ว ต้องทำไงอ่ะ
ต้องรอซ่อมครับ
ต้อง
นั่นไงตาย
ต้องหลบก่อนใช่ป่ะ
โดนโหนี้โดนรถถังพิฆาตยิง
ไหนยังไม่เห็นศัตรูเลย แต่ว่าเขายิงกันแล้วนะเนี่ย ยิงใครกันน่ะ
ใช่
งง อ้าว เราก็ตายแล้วด้วย ไม่เข้าใจ นู่น B กับ C นู่น
เกมนี้คือต้องทำความเข้าใจหน่อยแล้วแหละ
เจอแล้ว ยากกว่าเรียนคณิตศาสตร์อีกนะเนี่ย
มาช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยตืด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 โอ้เลือดผม
แต่ตรงนี้มันมีแต่เพื่อนไง มันไม่มีศัตรูไง นู่นเจอแล้ว
เนินเพื่อนกำลังไปบีแล้วเนี่ย เพื่อนกำลังไปจุดบีแล้วเนี่ย
นี่ไงจุด C เราอยู่แถวๆจุด C เนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอให้ศัตรูโผล่มา แล้วมันสีเขียวเราค่อยยิงถูกป่ะ
ไปเลยเชื่อบุกเลยบุกเลย
อ่ะแต่ว่ามันมันก็ตายไปแล้วนะตรงนั้นอ่ะ ไป ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไปเลยไปบี
นั่นเจอแล้ว
หนึ่งตัว เร่ง
มันไม่เขียวแฮะคือต้องยิงมั่วๆไปก่อนเหรอ
นั่น สวย อ่า อ่า ไม่ เดี๋ยวเพื่อน B B จะได้แล้วเชื่อจะได้ B แล้ว จะได้จุด B แล้ว ยืด หยิบยึดจุด B โอ้ย
ทำไมเหมือนเหมือนทีมเรายึดได้แต่แต้มแต้มเราลดมากกว่าเขาเยอะเลย
ใช่ใช่เพราะเขายึดก่อนเรา
อ๋อ
เอ้า เอ้า ผมระเบิด
เจออะไรอ่ะ
แพนเทอร์ สาม แอล
ใครแอบยิง เฮ้ย นั่นไงเรือบิน โอ้โหเรือบินมี หล่นด้วยนะ เราควรต้องถอยก่อน
ตอนนี้เรายึดได้จุดสองจุดยุทธศาสตร์แล้ว
ณจุดจุดนี้ โอ้โห โอ้โห เราโดนยิงแล้ว ทำไงดี ใครยิงอ่ะ
ระวังนะเชื่อไอ้พวกที่มันชอบพุ่งชนนะระวังนะ
คืออะไรอ่ะ เราโดนเรือบินยิงเหรอน่ะเนี่ยโดน missile อ่ะ
จะต้องใช้ความคิดในแนวศิลปะ
อย่างนี้คือขี้โกงไหมเนี่ย มีเรือบิน เรามีแต่รถถัง ทู battle
ไม่ใช่เอาจริงๆรถถังก็ยิงเครื่องบินได้นะเชื่อแต่ก็แค่ยิงให้โดนก็แค่นั้น
อ่าฮะ อ่า คันสุดท้ายแล้ว เรามีแค่สองคันเอง ปกติเขาต้องมีกี่คัน
โอเคเชื่อใจเย็นเล่น safe safe แล้วผมก็ต้องผมก็ต้องเล่น safe safe แล้วเพราะ map นี้มันแบบกว้าง แล้วมันก็มีที่แอบไม่ค่อยเยอะ
ได้เลือกตัวที่ไม่ต้องจินตนาการในสิ่ง ที่ไม่มีการเลื่อนไหล
How to save your tank.
อ่า เราก็จะไปที่จุด C ก่อนใช่ไหม เพราะจุด C นี่เป็นอ๋อนี่ไง
ผมรู้แล้ว How to save your tank.
อ๋อ เห็นละ เห็นละ เข้าใจละ นี่ไง
เออ
อ๋อ เข้าใจละ
เออ
เรือบินยิงได้
โอ้ my god เพื่อน
ทำไมเขาไม่มีเลยนะ น่ารักดี
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบินแล้ว
เนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังเป็นเป้านิ่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทิ้งบอมหรือเปล่านั่นน่ะ
ผมออกไปแล้ว
เห็นเรือบินแล้วเดี๋ยวเราจะยิงเรือบินลำนี้
ไม่ ไม่มันยึดบีมันยึดบี
อ้าว
อย่าให้มันยึดอาณาเขตเราได้ โอ้ god โอ้ jeez อ้าไม่ ไม่ผมตาย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นศัตรูแล้วแต่ว่าศัตรูไม่โผล่ศัตรูอยู่ในป้อม ต้องรอให้มันโผล่ใช่ไหม
เออ
โซน B
เบียสตุกา
ยิงเลยดีกว่าทะลุกำแพงได้ปะ ได้เหรอยิงทะลุกำแพงได้
ผมเชย
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ผมหาดูเชย
เพื่อนอย่าบังสิเพื่อนอ่ะเพื่อนอย่าบังสิเอ้าแล้วเพื่อนก็มาตายตรงหน้าเรา ทั้งนั้น
อ่านี่ไงผมเจอเพื่อนผมเจอเชยแล้ว
เนี่ยเราเรากำลังยิงยิงตัวนี้อยู่มันอยู่หลังกำแพงอ่ะยิงได้ด้วยนะเอาจริง
ยิงเชอร์ยิงเลยเชอร์ยิงเลยเชอร์มันทะลุได้
เออ แต่ตอนนี้มันมันติดเพื่อนนี่ไง เพื่อนมัน
เชื่อถอยเชื่อถอยเชื่อถอย
ขวาง
เอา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  เอา
อ่ะโดนยิงเลยเพื่อน
อ่า เพื่อนเน่าไปเรียบร้อย
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนนี่เพนดีกว่าตรงนี้อันตรายเกินไปละเขาเห็นเราแล้วอ้าโดนยิง
เป็นเป็นเชื่อเป็นเป็น
ทำไงดี กด F เหรอ
เอา
กด F แล้ว
เชื่ออย่าเพิ่ง อ้าวแตก
อ่ะแล้วไง <laughs> ระเบิด
เชื่อก็ return to ฮาฮาฮานเกอร์ฮานเกอร์
อันนี้คือเรือบินยิงเราอีกแล้วนะเนี่ยเราไม่ได้โดนรถถังยิงนะเนี่ย
อ้าว มันเครื่องบินจริง
อ้าว ยังไง Return to Hunger อ้าวก็คือแพ้แล้วไงใช่ไหม
แพ้ใช่
อ๋อแต่ถ้าเรายังไม่ return เราก็ยังยังดูสถานการณ์ได้ถูกป่ะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าลุ้นลุ้นลุ้นเพื่อน เมื่อกี้ยิงยิงได้หน่อยหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ยิงยิงโดนด้วยยิงทะลุกำแพงแล้วก็ไอ้เพื่อนตัวนั้นก็มาบัง
อืม <laughs>
อ๋อถ้าถ้าฝั่งนั้นก็คือศัตรูโอ้โหยิงกราดเลยใครยิงจากท้องฟ้าเนี่ย ของเขามีเครื่องบินเยอะกว่าเราไง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ฝั่งนู้นคิวแบบคิวรัวๆฝั่งนู้นคิวรัวๆเลย
อืม
เดี๋ยวนะเชอร์ผมจะลองปิดผมจะลอง